เอ ศุภชัยได้ทีเอาคืนแซวอั้มขายาวกว่าทางรถไฟอีก ทำเอาแฟนๆ ต่างอารมณ์ดีไปทุกครั้งที่ซูเปอร์สตาร์สาวอั้มพัชราภาไชยเชื้อกับผู้จัดการดาราชื่อดังเอ ศุภชัย ศรีวิจิตรได้แซวกันผ่านโซเชียลไปมาด้วยคอมเมนต์ชวนเรียกเสียงหัวเราะมาโดยตลอด ล่าสุดเมื่อสาวอั้มโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดพี่น้อง เพื่อนสาวคนสนิทด้วยท่านั่งอวดเรียวขายาวสวย ซึ่งหลังจากนั้นพี่เอได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าขายาวกว่าทางรถไฟกลับบ้านที่นครศรีธรรมราชอีก โดยสาวอั้มได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับไปว่าฮ่าฮ่าฮ่ามุมกล้อง